ป้าจ๋า
ห้ามค่ะ
ถ้าถามมันต้องใส่อะไรบ้าง
<laughs> ผมชอบให้มันมีสีสันอยู่ในอาหารด้วยผมก็เลยซื้อพริกจินดามาด้วย
อ๋อโอ้โหทำเป็น ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะเนี่ยไม่ธรรมดาด้วย
โง่ด้วย
<laughs> ไหนรู้ใจกูใจเลย
ครับ ลูกโดดมันคืออะไรผมยังไม่เข้าใจเลย มันคือพริกขี้หนูไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพริกขี้หนูเนี่ยแหละพอกินแล้วมันเผ็ดก็กระโดดยังไงเขาก็เลยเรียกโดดอ้ายเผ็ด
จริงเหรอ
อืม
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำ ป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนกันวันนี้คือ คุณหน่องธนา พระเอกสุดหล่อหน้าตาดี มีอารมณ์ขัน ที่มาพร้อมความกวนและป่วนสุดๆ มาดูกันว่าวันนี้คุณหน่องธนาจะปั่น จะป่วน จะกวนเชฟได้ขนาดไหน และวันนี้คุณหน่องต้องมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อให้เชฟรังสรรค์เมนูที่คุณหน่องอยากกิน แต่มีกติกาว่าจะต้องห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ก็คือ ให้จำนวนเงินในการซื้อวัตถุดิบเพียง สองร้อย บาท และเวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณหน่องจะใช้งบ สองร้อย บาทซื้อวัตถุดิบภายในเวลา สิบห้า นาทีได้หรือไม่ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะฮะหน่องธนาในรายการพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดกันที่ความอร่อยนะครับผมและตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ตลาดสดมีนบุรีนั่นเองนะครับ
ตอบว่าป่า
ของป่าเหรอ
ในนั้นมีเงิน
สองร้อยบาทแล้วเมนูที่ผมมาทำเนี่ยทะเลผัดพริกเกลือ ซึ่งทะเลเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นทำไงก็ได้ให้ซื้อให้ได้เหรอ
อ่าแล้วก็มีเวลา สิบห้า นาทีในการซื้อ
แต่ถ้าอยากได้เวลาเพิ่ม
ต้อง
มี challenge ภายใน ห้า วิกับ ห้า วัตถุดิบ จะได้เพิ่มเวลาอีก ห้า นาที
อืมอืม
พร้อมยัง
พร้อมนะครับจับเวลานะหนึ่งสองสาม
กุ้งปลาหมึกหอยน้ำมันเกลือพริก
ไม่ทัน
ไม่ทันอะไรอ่ะเกินมาจุดจุดหนึ่งสามเอง
ได้เลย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 
พี่ยังไม่ขยับตัวเลยใช่ไหม
ได้เวลาเพิ่มเป็นยี่สิบ
เป็นยี่สิบนาที
นาทีในการซื้อ
ไม่เอาก็ได้ห้าทีผมไม่เอาก็ได้
เหตุผลที่ผมอยากทานเมนูทะเลผัดพริกเกลือเนี่ยคือผมชอบทานอาหารทะเลครับแล้วก็คิดว่าเมนูเนี้ยหลายๆคนน่าจะชอบครับเคยทำออกมาแล้วรสชาติไม่ถูกใจเลยอยากจะมาศึกษาจากเชฟดูฮะ
พี่น้องหาอะไรอันดับแรกวัตถุดิบ
จะโชว์ไหมจ๊ะ
ทิชชู่ทิชชู่มีแล้วครับ หาอะไรอันดับแรกก็มันจะมีพวกปลาหมึกใส่กุ้งจริงๆอ่ะอยากใส่หมูกรอบด้วยอ่ะนั่นแหละผมใช้แค่สามอย่างพอ นี่ไงซีฟู้ดอันนี้เรียกว่าหมึกอะไรครับ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยตัวเท่าไหร่อันนี้ตัวเท่าไหร่
ไม่ถึงขีด
เฮ้ย
ให้ช่างให้ดูก็ได้ ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งขีดหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทเอาสองเอาสองตัวสองตัวห้าสิบบาทชำระเงินเลยจ้ะ
คิดไปสี่สิบบาทพอ
อุ้ยขอบคุณครับเขาลดให้พี่ก็ลดให้ กุ้งด้วยไงกุ้งด้วยไงกุ้งไงลืมกุ้งเลย
พี่น้องพี่น้องเหลือแค่สิบสองนาทีนะคะ
เก็บเอาไว้เถอะเก็บเวลาไปเถอะ เวลาผมเหลือเยอะกุ้งขีดละยี่สิบห้า ได้ผมเอาสักหกตัวแล้วกันครับ
อันนี้ลืมบอกว่าต้องทำให้คนทั้งกองกินนะฮะ
เฮ้ย จานเดียว ทั้งหมดเป็นเจ็ดสิบบาทขอบคุณครับ
มาหกสิบบาทพอ
อุ้ยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับผม พี่เขาลดให้เต็มเลยว่ะ
ซื้ออะไรได้บ้างแล้วครับ
กุ้งกับปลาหมึกจากราคามาเจ็ดสิบเขาลดเลยให้เหลือหกสิบบาท
ต่อไปซื้ออะไร
กุ้งหมึกอยากอยากได้หมูกรอบด้วยอ่ะ นี่ไงเต็มเลยหมูกรอบหมูกรอบขายไงจ๊ะ
ขีดละหกสิบห้าค่ะ
ขีดละหกสิบห้า เอาขีดหนึ่ง
สับเลยไหมคะ
ไม่สับจ้ะหกสิบได้ไหม
ได้ค่ะ
ขีดละเจ็ดสิบได้ไหม
ได้ค่ะ
ผมไม่ได้ พอดีเลยป้องหกสิบห้าบาทเดี๋ยวเราไปซื้อผักกันเดี๋ยวซื้อนี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปซื้อผักกันซื้อพริกซื้อกระเทียมป้าจ๋า
ห้ามถามว่าต้องใส่อะไรบ้าง
<laughs>
เหลือแปดนาที
อุ้ยสบาย ขอบคุณครับ ไปไปตรงนู้นกัน เหลือกี่นาทีจ๊ะ ห้านาทีจ้ะกับพริกกระเทียมพริกกระเทียมนี่ไงนี่ไงพริกนี่ไง
พริกกระเทียมเหรอครับ
กระเทียมไม่ใช่กระเจี๊ยบเอาพริกขี้หนู
มีหนึ่งรุ่นสองรุ่น
เอารุ่นจิ๋ว
กระเทียมเอาเล็กหรือใหญ่
ไหนจ๊ะรุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กจะอร่อยกว่า
พอแล้วจ้ะเยอะเกินแล้วจ้ะแล้วก็พริกพริกด้วยครับ
สี่สิบบาทครับ
โอ้ยสี่สิบบาทนี่ไงนี่ไงผักเผือกอะไรนี่ไงอันนี้คือใบอะไรจ๊ะ
ใบโหระพา
ใบโหระพามันเอาไปผัดได้ไหมนี่
ได้
เอาใบโหระพาครับ
เอากี่กรัมครับ
หนึ่งกรัมพอจ้ะ เจ็ดบาท เฮ้ยผมเหลือเงินเยอะผมให้สิบบาทอยากได้พริกสีแดงด้วยอ่ะเอานิดเดียวได้ไหมจ๊ะ
สามทีนะพี่ดอก
เฮ้ยหมดเนี่ยเนี่ยครบไปเนี่ยพอแล้วจ้ะห้าบาทมีผมมีห้าบาท นี่ห้าบาทขอบคุณครับ ครบแล้วครบแล้วผมมาครบแล้ว
เหลือเปล่านะครับ
เดี๋ยวยี่สิบบาทนี่ไงเดี๋ยวเอาขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
เหลือเวลาทั้งหมดสองนาทีนะครับ
สองนาทีจากสิบห้าใช่ไหมไอ้ไอ้ที่เมื่อกี้ได้มาอีก ผมไม่เอาเลยผมไม่เอาผมไม่เอา
ได้อะไรบ้างพี่น้อง
ก็เมื่อกี้ได้ปลาหมึกได้กุ้งได้หมูกรอบซึ่งหมูกรอบไม่เกี่ยวนะแต่อยากใส่ลงไปด้วยมีโหระพาพริกกระเทียมเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเชฟอะทายถูกไหมว่าผมอยากทานเมนูอะไรไป มาแล้วแม่
เอ้ยมาแล้วโอ้โห
มาแล้วแม่สวัสดีครับ
หล่อสมคำล่ำลืออย่างนี้ค่อยฟื้นหน่อยโอ้
ทำไมเมื่อกี้ไม่ไปซื้อของกับผมผมร้อนมากเลยแม่
ร้อนอะไรร้อนวิชา
อากาศร้อนแม่
อากาศร้อนใช่ไหม
ใช่
โอ้ก็รู้ไงว่าร้อนแม่เลยไม่ไป
ผมนั่งดีกว่าแม่ตัวให้เท่ากัน
ใช่
ดีไหมแม่
ไม่งั้นแม่ก็จะแหงนอยู่อย่างนี้นะโอ้ซื้อแหละท่าทางจะไม่ค่อยหนักแล้วเนี่ย
ไม่หนัก
อ่ะหยิบมาเลยดิ
นี่ครับอันนี้คืออะไรแม่
ไหนโอ้ไปทะเลมา
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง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 ซื้อน่ารักจังเลยอ่ะ
กุ้งกุ้ง ทำจานเดียวไงแม่ กินคนเดียวด้วย
กุ้งอ่ะสี่สิบตัวโลปลาหมึก อะไรนี่
หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบสงสัยจะรวมดาวสาวสยาม
แต่ว่าไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะแม่นี่เขาให้มาด้วย
อะไรมันไปคนละทาง
น้ำน้ำน้ำจิ้มแจ่วไม่เกี่ยว
หมูหมึกกุ้งเออ
หมูหมูหมกกุ้งใช่แม่
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
นี่ครับ พริกกับกระเทียม
อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วจะผัดกะเพราเหรอ
นี่แล้วอันนี้พริกด้วยเนี่ย
พริกขี้หนูพริกจินดากระเทียมมีกะเพรามาไหม
มีแม่
ป๊าดขอจะถามว่ามีกะเพรามาไหม
โหระพา
หล่อแต่รูปจริงเลยหนูเนี่ยผัดกะเพราก็ไม่ใช่ก็ผัดพริกแกงก็ไม่เชิงไม่มีพริกแกงผัด
ไม่มีไม่มีพริกแกง
ผัดเผ็ดก็ไม่ครบแต่ถ้าอีกเมนูหนึ่งก็ขาดพริกแกงกับใบมะกรูดเอาไงดีวะ
แม่ครับใบมะกรูดเอามาทำอะไรครับแม่
อืมเอามาต้มน้ำกินมั้งก็เอามาใส่ให้มันหอมมาสิลูกให้มันดับคาวพวกนี้เนี่ยอ่ะงั้นแม่เลือกเลยนะแม่เลือกกุ้ง
แม่เลือกหมึกหมูหมึกกุ้งก็แล้วกันแม่เลือกหมูแม่เลือกกระเทียมแม่เลือกพริก
แม่เลือกหมดเลย
ผมผมผมซื้อพริกอันนี้ก่อนเสร็จปุ๊บมันเขียวไปหมดเลยผมชอบให้มันมีสีสันอยู่ในอาหารด้วยผมก็เลยซื้อพริกจินดามาด้วย
อ๋อโอ้โหทำเป็น ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะเนี่ยไม่ธรรมดาด้วย
โง่ด้วย
ไหนรู้ใจรู้ใจ
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้วจากวัตถุดิบที่หนูไปซื้อมาไปนานนานสามวันสี่คืนนั่นน่ะ
ครับ สิบห้านาทีแม่
ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทวนวัตถุดิบกันดีกว่า
ครับ ได้เลย
ว่าวัตถุดิบทั้งหมดที่หนูซื้อมานะมีอะไรบ้างเอาเป็นวัตถุดิบหลักก็แล้วกันอันนี้หมู หมึก
หมึกกุ้ง
กุ้งวัตถุดิบหลักเราเรียบร้อยแล้วอันนี้เรามาดูส่วนผสมกันส่วนผสมแรกก็คือน้ำมันพืชพริกขี้หนูพริกจินดาเนี่ยจินดาแดงกระเทียมไทยโหระพาจากนั้นเรามาดูเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลเกลือจากนั้นก็มีน้ำเปล่าด้วยนะลูกเรามาช่วยกันทำดีกว่าอย่าพูด
ครับ ได้ครับ
อ่ะขั้นตอนแรกหนูโขกกระเทียมเลยอ้าวนี่ใส่ลงไปเลยอ้าวเออ
ครับ อืมอืม
โขกเออเบาๆอันนี้เขาพังมาข้าจับไว้ให้
แล้วมันต้องเสร็จเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
อะไรนะทำอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะ
ก็มันก็มันก็แม่บอกมันสั่นผมก็
เองก็ตำข้างๆอ่ะกูว่าแล้วนี่ทำอย่างนี้นี่
งั้นแม่ตำให้หน่อยจ้า
อ่ะ ทำเอง ผู้ชายโขกผู้หญิงก็เด็ดก็แล้วกัน แม่ก็จะเด็ดโหระพาวิธีเด็ดให้ไวนะดูนะ
ครับ
นี่ โหระพาก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็โขกพริก เดี๋ยวแม่โขกพริกแดงก่อนนะบุบพอแตกไม่ต้องแหลกมากลูก อ้าวแล้วหนูอยู่ตรงนี้หนูก็เด็ดพริกนี่ด้วย อ้าวแค่นี้พอ
พอจ้ะ
นี่เห็นไหม ตามพอแตกไม่ต้องแหลกมากแล้วใส่ผสมไปกับลูกโดดนี่นะลูกโดดหนูชอบเยอะไหมอ่ะ
ลูกโดดมันคืออะไรผมยังไม่เข้าใจเลยมันคือพริกขี้หนูไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพริกขี้หนูเนี่ยแหละพอกินแล้วมันเผ็ดก็กระโดดยังไงเขาก็เลยเรียกโดดอ้ายเผ็ด
จริงเหรอ
อืมอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดพริกใหญ่อะพริก
อืม
พริกจินดา
อันนั้นกินแล้วก็นอนเลยไม่ต้องโดด อืม
พอพอแล้วแม่พอแล้วแม่
พอแล้ว
พอแล้วแม่
เทคนิคการเจียวกระเทียมอ่ะหนูจะใช้น้ำมันร้อนจัดไม่ได้นะพอลงไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนกรอบเออ
มันไหม้ เออ
นี่เนี่ยแต่ตอนนี้ร้อนแล้วเนี่ย เราก็ต้องคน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 ตลอดเวลาอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวมันจะสุกไม่เสมอกันลูกนี่เดี๋ยวมันจะสีเหลืองไม่เสมอกันแค่นี้พอเหลืองแค่นี้พอหนูดูนี่
ครับ จ้ะ
พอเหลืองแค่นี้ไปเทใช่ไหมความร้อนมันจะทำงานไปเรื่อยๆความร้อนของน้ำมันมันจะทำงานไปเดี๋ยวมันก็จะเหลืองพอดี เห็นไหมสีมันจะเหลืองพอดีเห็นไหมลูก
แล้วมันไม่มีเป็นแบบก้อนๆให้เคี้ยวเลยเหรอแม่กระเทียม
หนูอยากได้กระเทียมเป็นก้อนๆใช่ไหมเคี้ยวแล้วมันมีรสชาติกรุบกรับกรุบกรับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
หนูทำอย่างนี้นะลูกนี่อีกหนึ่งเทคนิค ใส่เกลือลงไปนิดนึงใส่น้ำตาลลงไปประมาณนี้
ครับ
ผสมกันแล้วหนูไปคนในกระเทียมกระเทียมตัวนี้กินเล่นก็อร่อย
ครับ
จะเอาไปผัดอะไรก็อร่อยแล้วมันจะกรอบนานมากอันนี้คือเทคนิคดีๆจากแม่นะลูกดูนะ
ลงไปอืม
อืมอ่ะหนูลองดูมันก็จับตัวกันเองอ่ะนี่เรียบร้อย จากนั้นเราเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมาในส่วนของวัตถุดิบหลัก
ครับ
อันนี้ส่วนผสมเรียบร้อยหมดแล้วเริ่มจากหมึกก่อนถ้ามีหมึกกับกุ้งหนูจะต้องทำเริ่มจากหมึกก่อนนะเพราะว่ามันจะทำให้เขียงไม่เลอะอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำปลาหมึกนะถ้าปลาหมึกตัวเล็กอย่างนี้เราจะหั่นเป็นวงมันจะไม่สวยหนูหั่นเป็นอย่างนี้หั่นเป็นตาราง
ครับ
เนี่ยพอทอดแล้วมันสวยมันจะเห็นเขาเรียกว่าเราเล่นลาย
เขาไม่เอาสวยเขาเอาเอาอร่อยแม่
โอ้นี่สวยด้วยอร่อยด้วยโอ้ลืมไปเรามีหมูด้วย หั่นหมูรอไว้เลยนี่นะ
ได้ครับ
หมูเธอกรอบจนนึด นืดเลย เอ่อเมนูนี้นะหนูดูนะหนูไม่ต้องปอกเปลือกกุ้งนะลูกผ่าลังเลย
เพราะอะไรถึงไม่ต้องปอกครับ
แล้วหนูก็โอเค เพราะว่าจะได้เห็นความเป็นกุ้งไงเปล่าหรอกเดี๋ยวเราลงไปทอดถ้าเกิดไม่น่ามันจะหดลูก จุดกระทะเลยลูก ใส่น้ำมันแม่จะทอด
ไฟแรง
ใส่อีกลูกใส่หมดนั่นเลย เอานะแม่จะเริ่มทอดในสิ่งที่หนูซื้อมาแล้ว
ครับ
เนี่ยทอดนี่ก่อน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 เป็นอะไรเปล่าหรอก
ไม่ชอบน้ำมันเลยแม่มันกระเด็น
หนีไปนู่นอุ้ยลูกชายเข้าครัวเนาะ
โอ้ย
ความเป็นปลาหมึกอ่ะที่เขาแช่น้ำไว้อ่ะ มันจะทำให้น้ำมันน่ะมันเสียง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราจะลงไปทอดเนี่ยเราต้องซับให้มันแห้ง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 เลยแห้งได้เท่าที่เราจะแห้งได้
แล้วแม่รู้แล้วหรอมันคือเมนูอะไรอ่ะ
ก็เดาเอาไงมันจะเป็นอะไรไปได้แต่มันมาแบบนี้กะเพราก็ไม่ใช่เพราะเธอไม่ได้ซื้อกะเพรามา เหี่ยวเป็น
ปึ๊บ
เคี้ยวคนแก่
ลงกุ้งเลยแม่ลงกุ้งเลยครับ
กุ้งเนี่ยเอาตามันออกมาไม่ค่อยกระเด็นแต่ว่ามันจะมีคางอยู่มันถึงกระเด็นแต่นี้แม่มันทอดไงแม่ต้องใช้คางด้วย
คางกุ้งอร่อยนะแม่
เออคางกุ้งไง อ่ะเรียบร้อยแล้วทอดกุ้งได้แล้ว
เอาเอาเอาขึ้น
นั่นเขาไปยืนทำไม
กลัวน้ำมันแม่เป็นคนกลัวน้ำมัน
ไก่ เหรอ
อืม
ได้แล้วหมูหมึกกุ้งมานี่มาสอนวิธีการปรุง
ได้ครับ
เมนูเนี้ยมันอารมณ์คั่วแล้วแม่ก็ขอ
คั่วพริกเกลือกับผัดพริกเกลือมันต่างกันยังไง
คั่วพริกเกลือก็เหมือนที่แม่กำลังจะทำแต่ถ้าผัดก็ลงไปผัดให้น้ำแฉะๆแต่คั่วเนี่ยก็อารมณ์แห้งๆ
อ๋อผัดมันจะเปียกๆหน่อยใช่ไหมครับ
ก็ใส่เกลือ เออน้ำตาลทรายจ้า
ทำไมน้ำตาลเยอะกว่าเกลือครับ
โอ้เกลือใส่นิดเดียวก็เค็มไปสามเพลาแล้ว น้ำมันหอยมันก็เค็มไงเราจะไปใส่ทำไมเยอะแยะ
โอ้ถ้าเกิดว่าผมทำเองนี่มันต้องเละแน่เลยแม่แม่รู้ไหมถ้าเกิดผมทำเองผมเอาเนี่ยลงไปผัดทีเดียวจบเลย
บอเจ้า
โดนแน่
ต้องวอร์มกระทะไว้ก่อนเพราะมันเดี๋ยวมันลงไปคั่วเขย่าเขย่าก็ใช้ได้เลย
ครับ
เราวอร์มน้ำมันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไอ้วอร์มกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะ
เดี๋ยวรอน้ำมัน
กระเทียมยังไม่ต้องใส่นะก่อนขึ้นค่อยเอากระเทียมไปเขย่าอ่าหนูดูนะ
ครับอ่ะบายลงโอ้
กระทะมันเล็กไปนิดนึงเขย่าไม่ได้ว่ะ
เขย่าคืออย่างเงี้ยแม่
เอออ่ะหนูเตรียมหยิบกระเทียมมา เดี๋ยวขึ้นเสร็จก็ แน่หอมไหมหอมอะไรบอกมาหอมอะไร
หอมหมูสับ
เออ อ้าวใส่เกลือเอ้ยใส่ลงมา เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าเทใส่ไหนจ้าเอามา เสร็จแล้วจ้าสามเกลอคั่วพริกเกลือเรียบร้อยแล้วไม่รู้โดนใจหนูหรือเปล่าใช่ไหมอะ
ครับผม ใช่เลยครับ เอาจริงๆนะ
เออ
ผมอ่ะไม่เคยใส่คือเวลาผมกินอ่ะเออผมไม่เคยใส่โหระพา
โหระพา ที่ไหนก็ไม่ใส่หรอกมีแม่เนี่ยแหละใส่แม่ชอบใส่อะไร
แต่ก็ผมซื้อมาแล้วไง
กับข้าวจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ลูกข้าวก็มีส่วนสำคัญข้าวต้องดีด้วยแล้วก็เหมาะกับเมนูนั้นๆด้วย
จริง อืม
มันเหมาะกับข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวหอมมะลิแท้จากจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ในแถบทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยข้าวสารจะขาวนวลเมล็ดเรียวยาวสม่ำเสมอกันเมื่อหุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยรสสัมผัสนุ่มเหนียวเหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำหรับกับข้าวแสนอร่อยเพื่อให้ได้รสชาติของข้าวหอมมะลิแท้ๆและเหมาะสมมากเลยกับเมนูทะเลผัดพริกเกลือของแม่จ้า
กินแล้วผมกินได้ยังนี่
มาชิม กินได้แล้วเร็วๆเข้า
อ่ะผมเอาหมูก่อนเลย
อืมหมูกรอบชอบจริงๆ ไม่เอาอะไรมั่งอ่ะ
อืม
ไม่เอากุ้งไม่เอาดีกว่า
อ่ะ
อย่าง
มันต้องไม่มีกลิ่นโหระพาสิ
หนูซื้อมาแม่ก็ใส่ให้หมดนี่เลย
ไม่ ไม่ใช่คั่วพริกเกลือไปแล้วอ่ะแม่
<laughs> นั่งด้วยนะเอาหมูไปชิ้นหนึ่งอ่ะ โอ้แม่ไม่เอากุ้งดีกว่ากุ้งกินยาก
อืม อร่อย อร่อยเลย
สำหรับแม่นะแม่ขอบอกรสนิดนึงมันหอมด้วยหลายๆอย่างรวมกันหนึ่งหอมกระเทียมเจียวแล้วหอมโหระพาแล้วรสสัมผัสที่มันมีแบบเผ็ดนิดๆมีหวานมีเค็ม เลิศมากๆเลยสำคัญไปกว่านั้นได้กินกับข้าวกลิ่นใบเตยมันมาเลยอ่ะ
เนี่ยผมไม่ถามอยู่มันมันคือกลิ่นอะไรแม่
กลิ่นใบเตยหอมเหมือนใบเตยแล้วมันหอมอ่ะมันอบอวลอยู่ในปากรวมๆกันแล้วเลิศเมนูนี้เลิศมากกับข้าวตัวนี้เนาะ
อืม อืม ข้าวร้อนๆนะแม่
อืม
ข้าวร้อนๆผมว่าข้าวเขาแบบนุ่มหนึบเหมือนกับมีให้เคี้ยวอ่ะ
มันเหนียวนุ่มมันไม่ได้เหนียวจับเป็นก้อนมันเหนียวพอรสสัมผัสพอไปโดนลิ้นแล้วมันนุ่มใช่ไหมลูก
อืมใช่แม่
มันเหมาะมากกับเมนูนี้ไหม
ดีเหมาะครับแม่เมนูเนี้ยมันอร่อยเพราะอะไรอะแม่
เพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้า
อื ม
อย่าลืมนะได้เทคนิคดีๆไปแล้วได้เคล็ดลับดีๆจากแม่ให้กำลังใจด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งจากเพจพนมรุ้งไร้จ้า
ใช่แล้วจ้า วันนี้ลาไปก่อนดิแม่
โอ้ยังจะกินต่อดิลูกข้าวก็อร่อยจะรอทำไมล่ะ
อืม จ้า
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ